สวัสดีค่ะ พบกับช่อง MILDMERRY Channel วันนี้มายจะมา Reaction เพลง อ่า Original Song ของ บาเบล นะคะ ชื่อว่าเพลง Judgement Day นะคะ วันนี้มาจะ มา Reaction เพลงเมนของตัวเองนะคะ คลิปนี้มันอาจจะมี เสียงที่ดังไปนิดนึงก็ ลดเสียงลงมานิดนึงนะคะ เพราะว่า เราก็เสียงเมนหล่อเนาะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ Oh my god โอ้คุณแม่บาเบลสวยมาก โอ้ป๊าป๊า ป๊าป๊าหล่อมาก ฟังกี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังขนลุกเสมอ บาเบลเก่งมาก ลูกหนูเก่งมาก โอ้ my god โอ้ขนลุก ขนลุกกับบทสวด โอ้ย แพ้เสียงแบบเนี้ยบาเบลอ่ะ แพ้เสียงบาเบลเสียงนี้อ่ะ
ต้องคอยปิดบังหลบซ่อนมันเอาไว้ เพราะฉัน
โอ้
กลัวความมืดนั้นจะบดบังสาย
แต่ละ หล่อมากเสียงหล่อมากบาเบลลูก
โปรดมองเข้ามาที่ฉันลึกลงไป จะพบเจอความจริงในใจ
หล่อมาก
ต้องใช้โซ่ตรวนเพื่อฉุดรั้งปิดบังกักกันให้ฉันไม่ออกไป แม้ความในใจอยากคอยใครพบเจอฉันที่ได้ไหม
โอ้ my god
ความจริงที่ไม่สวยงามยังคงต้องการแสงอุ่นไอ หากฉันยื่นมือออกไป หากฉันตัดสินใจ ออกไปจากใน
มาเลยลูกโอ้ย อยากจะกอดปอบลูกตบปูดตบแปะตบแปะ
เธอจะยังศรัทธาฉันหรือเปล่า
ศรัทธาอยู่แล้วค่ะ มัมหมี่ศรัทธาลูกเสมอ โอ้ย โอ้
ร่างกายวิญญาณฉัน
โอ้ย
ต้องคำ
แม่บาเบลคือเหมือนบาเบลแบบร่างขาวมาก บาเบลร่างดำได้พ่อมาเต็มเต็ม
เมื่อนานเท่าไร
โอ้ย บาเบลจิ๋วของเรา โอ้ย อย่าดุบาเบลจิ๋วนะ
ต่อใคร ไม่มองฉันแค่
โอ้
เปลือกไข่
ย โอ้ my gosh ไปเลยลูก อืม อือหือ สุดยอด สะใจอีช้อยยิ่งนัก
ก่อนคำตัดสินจะทำลาย
ฮึ่ม นี่แหละ
ให้เรานั้นต่างก็วอดวายโปรดฟังฉันก่อนได้ไหม
อ๋อย Oh my god
ต้องใช้โซ่ตรวนเพื่อฉุดรั้งปิดบังกัดกันให้ฉันไม่ออกไป
animation ดี แต่บาเบลจะมีเสียงว่า เนี่ยหายใจแบบหายใจเข้าอ่ะเนี่ย
แม้ความในใจอยากคอยใคร
สังเกตสังเกต
พบเจอฉันที่ได้ไหม ความจริงที่ไม่สวยงามยังคงต้องการแสงห่วงใย
เนี่ยเห็นปะ เนี่ยตอนตอนท้ายประโยคอ่ะ เนี่ย
หากฉันยื่นมือออกไป หากฉันตัดสินใจ
โอ้ ย เราจะมาจับผิดวิดีโออะไร
ออกไปข้างในนี
เราจะมาฟังเพลง
้ เธอจะยังศรัทธาฉัน
ฟังเพลงด้วยการซึ้ง ศรัทธาอยู่แล้วค่ะ เอาแม่ไป เพลงคือสะใจมาก แอนิเมชันคือทำดีมาก ชอบดนตรีแอนิเมชันเสียงทุกอย่างส่งทุกอย่างมาด้วยกันทุกอย่างกลมกล่อม คือด้วยความที่ไมค์เป็นคนชอบเพลงแนวนี้อยู่แล้วคือ ซึ่งแน่นอนว่าไมค์ชอบเพลงนี้และเพลงนี้ในค่ายอังกอร์ก็คือจะติดใน top top ที่ไมค์จะฟังบ่อยมากเพลงนี้เลย ชอบอ่ะคือบาเบลอ่ะเป็นคนแบบใช้เสียงเก่งนะเห็นบาเบลก็เป็นคนใช้เสียงเก่งเหมือนกันนะ แบบอย่างเห็นว่าอย่างเพลง original เพลง Under the Sky with My Back อ่ะฮะ บาเบลก็จะใช้เสียงอีกโทนหนึ่งใช่ไหม แล้วพอมาจะมาเป็นเพลงอ่า เพลงของ เพลงฮานะใช่ไหมบาเบลก็ใช้เสียงอีกโทนหนึ่งเอ๊ะเห็นปะบาเบลเป็นคนใช้เสียงเก่งนะ แบบแล้วเสียงของบาเบลคือมันจะสื่ออารมณ์เพลงได้ดีมากคือมันเข้ากับเพลงเพลงนั้นอะ ซึ่งบาเบลเก่งมากค่ะรวมๆคือบาเบลเก่งมากแค่นั้นเลยลูกฉันเก่งจบ ห้ามแย้ง ใครจะมาว่าลูกฉันไม่เก่งไม่ได้นะ ลูกฉันเก่งมาก ลูกฉันสามขวบตลอดไปอย่ามาสี่ขวบครึ่งนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของไมค์ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ ไมค์ก็จะพยายามหาคลิป เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์บ้าง reaction บ้างเอามาลงให้ทุกคนได้เห็นความเป็นตัวตนของไมค์นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย